เสม็ดสวย ช่วยกันบอกต่อว่าเกาะเสม็ดยังรอให้คุณไปเยือน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ วาไรตี้ ทูเดย์ บาย Saisawan Khayanying พามาที่เกาะเสม็ดจังหวัดระยองอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะเรายังคงอยู่ในโครงการเสม็ดสวยร่วมกันฟื้นฟูการท่องเที่ยวเกาะเสม็ดนะคะและเราได้ทำกิจกรรมไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาคือทัวร์ทำบุญทอดกฐินกินซีฟู้ด ครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่สองของโครงการเสม็ดสวยค่ะรายการของเราได้เชิญสื่อมวลชนแฟนรายการแล้วก็แขกรับเชิญอีกจำนวนหนึ่งนะคะมาร่วมกิจกรรมที่ชื่อว่าเสม็ด สมาร์ท สไมล์ ค่ะมีการอบรมเชิงปฏิบัติการถ่ายภาพสวยแล้วก็เรียนรู้เรื่องแอปพลิเคชันการแต่งภาพแชร์ภาพบนโซเชียลเน็ตเวิร์กกันนะคะวันนี้บรรยากาศจะเป็นอย่างไรตามมาดูเลยค่ะ
ตอนเด็กๆผมเองก็ชอบดูโปสการ์ด ก็ชอบถ่ายภาพเพราะชอบดูโปสการ์ดแล้วก็คิดว่าเขาถ่ายยังไงโดยไม่ต้องถามนะครับว่าเขาใช้มือถือรุ่นไหนเขาใช้กล้องรุ่นอะไร สนใจแต่ว่าเขาวางภาพแบบไหนพอแล้วครับ
ภาพนี้เนี่ยภาพเล็กเป็นภาพต้นฉบับ ส่วนภาพใหญ่เนี่ยผมทำสามอย่างนะครับ อันแรกผมเพิ่มสีก่อน ใส่ความเข้ม อันที่สองผมทำสว่าง และอันที่สามผมใส่ติง ใส่ตัวที่ทำให้มันชัดเฉพาะตรงกลางโฟกัสแค่ตรงนั้น
นอกจากจะได้ฟังวิทยากรให้ความรู้ถึงทักษะการถ่ายภาพและทักษะการใช้แอปพลิเคชันต่างๆให้ภาพของตัวเองสวยขึ้นแล้ว เราพาผู้ร่วมคณะทั้งสี่สิบท่านนะคะตระเวนไปตามจุดต่างๆของเกาะเสม็ดค่ะอย่างเช่นที่สำคัญคืออ่าวพร้าวแล้วก็ที่นี่ก็คืออ่าวปะการังนะคะซึ่งก็อยู่ทางทิศใต้ของเกาะเสม็ดค่ะก็มีลักษณะที่สวยงามแตกต่างกันไปแล้วก็จะไปตามจุดต่างๆที่สำคัญก่อนที่ตอนเย็นเราจะให้ผู้เข้าร่วมคณะนำผลงานของตัวเองหนึ่งภาพต่อหนึ่งท่านส่งประกวดชิงรางวัล ไอโฟน ห้า เอส ที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือว่า เอ ไอ เอส ด้วยนะคะตอนนี้ทุกคนก็เลยตั้งอกตั้งใจที่จะโชว์ฝีมือลุ้นรางวัลกันน่าดูเลยค่ะ ภาพเสม็ด สมาร์ท สไมล์ ชนะเลิศของคืนนี้นะคะ ได้แก่ภาพต่อไปนี้ค่ะ หมายเลข สิบหก ค่ะ คุณณัฐดนัย ถิติระอานนท์ค่ะ
โอ้ย ผมเห็นว่าทุกคนที่ถ่ายเนี่ย จะเดินเหยียบหิน เดินเดินข้ามไปไม่ได้สนใจ แต่ผมเลือกที่จะถ่ายมัน และเลือกจุดที่ผมถ่ายอ่ะ มันสามารถเห็นได้ตั้งแต่ทรายหิน น้ำแล้วก็ท้องฟ้า ก็เหมือนเวลาเราจะถ่ายภาพภาพหนึ่งสองตาเราต้องมองฟ้าสองเท้าเราก็ต้องติดดินครับ
ส่งท้ายกันด้วยเพลงนี้นะนั่นชื่อ
และนี่ก็คือกิจกรรมเสม็ด สมาร์ท สไมล์ กับรายการ วาไรตี้ ทูเดย์บายสายสวรรค์ Khayanying นะคะขอบพระคุณบริษัทพี
คนน้อยๆขอเสียงหน่อยมา ใครร้องได้มาช่วยกัน
ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน
เอาจูจีและฉันก็
หรือพี ทีทีจีซีผู้สนับสนุนหลักของโครงการเสม็ดสวยของเราทั้งหมด
ขอ
และขอบคุณบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน หรือ เอ ไอ เอส ที่สนับสนุนของรางวัลทั้ง ไอโฟน ห้า เอส หนึ่ง เครื่อง และของที่ระลึกต่างๆอีกมากมายค่ะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะ แนะนำรายการและติดตามโครงการดีๆกับเราได้ตามช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ